สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สามสิบ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มาอัปเดตจากกระทรวงการคลังนิดนึงนะครับผมก็มีการแจ้งด่วนสำหรับให้กับประชาชนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ โครงการคนละครึ่งพลัสนะครับผมนะเช็คนิดนึงครับสินค้าต้องห้าม เมื่อนะครับผมมีการซื้อหรือตรวจสอบว่าผิดจะโดนตัดสิทธิ์ทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการแจ้งให้กับประชาชนรับทราบนะครับสินค้าต้องห้าม ที่เขาเรียกว่าไม่สามารถซื้อได้ มีอะไรบ้างนะครับเสี่ยงที่จะโดนตัดสิทธิ์ทันทีนะครับก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมครับเป็นวันแรกเกี่ยวกับการใช้โครงการคนละครึ่งพลัสโอ้โห นะครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเมื่อวานนี้ ไปที่ร้านค้าโอ้โหคึกคักมาก แล้วก็คนที่ออกมาจับจ่ายนะครับใช้ในเรื่องของโครงการดังกล่าวเนี่ยโอ้โห คือเยอะนะครับคนเยอะมากๆนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็น อีกส่วนหนึ่งที่ รายท่านนะครับเข้าไปทำเนินการใช้สิทธิ์นะฮะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าการที่ทำให้เศรษฐกิจนะครับผมนะมีการจับจ่ายในเรื่องของการใช้การซื้อต่างๆนะครับสำหรับในเรื่องของการกระตุ้นภาคเศรษฐกิจนะครับทีนี้ในเรื่องของการสรุปเมื่อวานนี้นะครับคนละครึ่งพลัสวันแรก ยี่สิบเก้า ตุลาคมครับผมเงินสะพัดกว่า ห้าร้อย ล้านบาทนะฮะโอ้โห ซึ่งนะครับประชาชนใช้จ่ายแล้วกว่า สองจุดสี่เก้า ล้านรายไม่ธรรมดานะครับยอดรวมอยู่ที่นะครับ ห้าร้อยหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทนะครับซึ่งเขาแบ่งเป็นภาคประชาชนอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสองจุดสี่ศูนย์ ล้านบาทแล้วก็เงินภาครัฐที่ร่วมจ่ายอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับผมนะซึ่งก็ไม่แปลกใจนะครับหลายท่านเนี่ยต้องบอกว่าไปซื้อหรือเข้าร้านค้าปกติ จะนะครับเห็นคนที่มาร่วมใช้จ่ายในครั้งนี้นะครับผมเพียบเลยอ่ะนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เราสัมผัสได้ในเรื่องของเกี่ยวกับการมาใช้จ่ายในโครงการนะครับ สำหรับในเรื่องของกระทรวงการคลังครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของโครงการคนละครึ่งพลัส ใช้ผิดตัดสิทธิ์ทันทีสินค้าอะไรห้ามจ่ายคนละครึ่งพลัสนะครับผมก็เรามาเช็คกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เน้นย้ำตลอดแล้วก็มีในเรื่องของคนที่ถูกตัดสิทธิ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับสินค้าและบริการที่เข้าร่วมโครงการนะครับผมนะซึ่งจะต้องเข้าใจ ประเภทสินค้าและบริการครับมีอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปบริการนวดสปาทำเล็บทำผมและก็บริการขนส่งสาธารณะโดยไม่รวมถึงสินค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอันนี้ไม่สามารถที่จะซื้อได้ เครื่องดื่มนะครับแอลกอฮอล์ทุกชนิดผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับซื้อไม่ได้บัตรกำนัลบัตรเงินสดและก็บริการรูปแบบอื่นๆที่เป็นการชำระสินค้าหรือบริการล่วงหน้า หมายเหตุครับต้องมีการซื้อสินค้าและบริการนะครับจริงตรงตามข้อมูลที่สแกนจ่ายไม่อนุญาตให้ผู้ประกอบการทอนเงินสดหรือรับแลกเงินและสินค้าคืนเป็นเงินสดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดนี่ฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เน้นย้ำแล้วก็แจ้งเตือนสำหรับกระทรวงการคลังนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ทางด้านของกระทรวงการคลังเน้นย้ำให้อีกสักครั้งหนึ่ง ผู้ที่มีสิทธิ์แล้วยังไม่ใช้สิทธิ์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าลืมนะสแกนสักหนึ่งครั้งนะครับนะเพื่อจะเป็นการ ได้ระบุว่าเราเนี่ยดำเนินการใช้สิทธิ์แล้วนะครับขอสักหนึ่งครั้งครับเพื่อนะครับผมเป็นเชื้อต่อไปในช่วงของตลอดโครงการสองเดือนก็คือพฤศจิกานะครับแล้วก็ธันวาคมตามลำดับนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นการแจ้งอัปเดตให้กับทุกท่านรับทราบกันนะครับทีนี้หลายท่านก็สอบถามมาว่านะครับสำหรับในเรื่องของการใช้สิทธิ์ไปแล้วสิ่งที่เราจะตรวจสอบยอดเงินคงเหลือนะครับจะปรากฏอย่างไร ในส่วนของรายละเอียดไม่ยากครับผมท่านเข้ามาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังกดแบรนเนอร์คนละครึ่งครับแล้วก็กดไปที่การใช้สิทธิ์แบรนเนอร์นะครับจะมีปรากฏครับถ้าเมื่อวานเนี้ยถ้าใครอยู่ในระบบยื่นภาษีนะครับหรือว่าอยู่ในระบบภาษีเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับในเรื่องของสิทธิ์คงเหลือที่เงินรัฐสนับสนุนให้นะครับก็คือ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับและถ้าเมื่อวานเราใช้เต็มสิทธิ์ไปเลยนะครับก็คือสูงสุดของเขาคือสองร้อยเราเติมเงินเข้าไปหนึ่งร้อยดึงเงินจากรัฐอีกหนึ่งร้อยก็จะมีการนะครับปรากฏ ในเรื่องของสิทธิ์คงเหลือจาก สองพันสี่ร้อย บาทตรงนี้นะครับถ้าวันนี้เราเข้าไปนะย้ำนะครับเราใช้สิทธิ์เต็มไปแล้วเมื่อวานนี้ก็จะนะครับผมสิทธิ์คงเหลือก็อยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนี่คือเงินของรัฐ เงินตรงนี้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดนะครับผมนะอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่ให้รู้กันนะครับส่วนในเรื่องของเงินของเรานะครับผมจะอยู่ตรงนี้เมื่อเราใช้ไปหนึ่งร้อยก็จะถูกลดไปถูกไหมจาก หนึ่งหมื่นห้า ห้าพันหกร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าหก ก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า ห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าหก อันนี้คือกรณีที่เติมเท่านี้ บางท่านอาจจะเติม ห้าสิบ บาท บางท่านอาจจะเติม หนึ่งร้อย อ่ะก็แล้วแต่เราตามสะดวกนะครับ ก็ไม่ เอ่อ เขาเรียกไม่ได้ติดประเด็นอะไร แต่ว่าสำคัญก็คือเราจะต้องเติมเงินของเราเข้าไปนะครับ เช็คยอดเงินคงเหลือก็อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก เอาละ นี่เป็นรายละเอียดนะครับผมที่นำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับพวกเรารับทราบข้อมูลนะครับผมนะ เพื่อนะครับได้ตรวจสอบตรวจเช็ค แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันคือการที่จะไม่พลาดพลั้งในเรื่องของการซื้อสินค้าที่อะไรครับ ที่อาจจะเป็นต้องห้ามนะครับผม เพราะว่าสิ่งที่เขานะครับดำเนินการก็อาจจะมีการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนกันอย่างเป็นระยะระยะนะครับ อย่างไรก็ดี หลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่าแล้วเฟสสอง โครงการคนละครึ่งพลัสจะมีไหมนะครับผมตามที่เราติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับนะครับในเรื่องของยอดหรือว่าวงเงินที่ภาครัฐเตรียมสนับสนุนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าแนวโน้มมีโอกาสในเรื่องของการที่จะเปิดโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสองแน่นอนนะครับผมอ่ะก็ถือว่าอัปเดตกันนะครับในวันนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับท่านไหนมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมนะครับผมก็เดี๋ยวเรากลับมาแบ่งปันอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมเกี่ยวกับการนะครับเช็คดีๆนิดนึงว่าสินค้าต้องห้ามนะครับผมมีอะไรบ้างแน่นอนครับว่าถ้าพลาดพลั้งไปก็จะโดนทั้งประชาชนแล้วก็ร้านค้านั้นทันทีนะครับก็จะเป็นคู่กันไปเลยนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับการตัดสิทธิ์นะฮะว่าเราเนี่ยผิดในเรื่องของการใช้จ่ายผิดในเรื่องของวัตถุประสงค์ที่ว่าด้วยเงื่อนไขที่เราระบุไว้นะครับผมอ่ะก็ถือว่าอัปเดตกันภาพประมาณนี้ในวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับเราก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่ามีอะไรมาแบ่งปันอัปเดตกันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับหรือท่านไหนติดประเด็นปัญหาอะไรพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะหาข้อมูลมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันอย่างเป็นระยะระยะแน่นอนวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ